พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา มุ่งมั่นทำ
สวัสดีครับ กับผมสิบโทเศรษฐวุฒิจันนนท์ม่วงจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่ เก้า วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรไลฟ์สดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาให้ความรู้การช่วยเหลือเด็กจมน้ำ ณ สถานที่ ซี แอนด์ วาย Water Park ตำบลเจดี อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี บรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ
คนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่การการสูญเสียของ ของเด็กที่จมน้ำนะครับ เฉลี่ยเนี่ย เฉลี่ยวันละสองคนนะครับ ที่เสียชีวิตจากการจมน้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ อาจจะเป็น อาจจะมองว่ากลัวแค่น้ำใหญ่แบบแม่น้ำหรือว่าเป็นบ่อน้ำอะไรก็แล้วแต่ การเกิดเหตุจมน้ำเนี่ยเกิดได้แม้กระทั่ง ในโอ่งอะครับ น้องปีนโอ่ง ลงไปในโอ่งกะละมังก็สามารถทำให้น้องจมน้ำ ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก่อนที่จะรีบส่งให้พี่ๆที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือนะครับ ก็คือ พยายามอยู่กับน้อง ยิ่งอยู่ในบริเวณที่เป็นบ่อน้ำนะครับ หมายถึงไม่ว่าจะเป็นแค่คลองหนองบึงเล็ก ๆนะครับ บ่อปลาหน้าบ้านก็น่าเป็นห่วงนะครับ ก็อยากให้ ผู้ปกครองนะครับ คอยดูนะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ คอยจับตามองน้องตลอดนะครับ ยิ่งบ้านก็อย่าอย่าชะล่าใจนะครับ เหตุเกิดในบ้านก็เยอะนะครับ สิ่งที่ทางหน่วยงานต่างๆเป็นห่วงกัน เลยให้มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นก็คงเป็นเรื่องนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะส่งต่อให้กับพี่ๆของ กู้กู้ภัยใช่ไหมครับ ครับกู้ภัยจากนารายณ์ได้มาทำการบรรยายนะครับ ให้ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นความรู้ในการช่วยเหลือ ไม่อาจจะไม่เกิดกับลูกหลานท่าน อาจจะเกิดกับบุคคลทั่วไป ท่านก็จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับขออนุญาตครับ
สิ่งของใกล้ตัวเราไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำหรือเสื้อเราเนี่ยครับ ตี น้ำให้มันพองขึ้นมา ก็สามารถลอยตัวขึ้นได้แล้ว ข้อที่สี่คือขอความช่วยเหลือ ร้องขอความช่วยเหลือหรือตะโกนเรียกหาให้คนช่วย ข้อนี้คือ ปัจจัยหลักเลยก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมเหตุการณ์จริงคือเรื่องนี้ มีพี่น้องสองคนไปกับผู้ปกครองที่ศูนย์ป้องกันในเยื่อตำบลพระประชัย ตัวตัวน้องก็คือเดินเข้าไป ใกล้บ่อน้ำเพื่อจะไปหยิบของ แล้วลื่นลงไปในคลอง แล้วคนที่เป็นพี่เนี่ยไม่ได้ ร้องขอความช่วยเหลือหรือไม่ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง ลงไปช่วยน้องแล้วจมน้ำทั้งคู่ นะครับข้อนี้คือสำคัญหลักเลย นะครับ ส่วนข้อ
ครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ออกัสออกัสขึ้นไปดีๆครับออกัสขึ้นไปดีๆครับอ่า
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
เพื่อนจะได้ขึ้นไปบ้าง
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ออกัสออกัสมาทางนี้ครับออกัส ออกัสไม่ไปไกลครับมาทางนี้ อ่ามาใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่ทางนี้ครับ
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
เอาตัวเอง อ่า จะได้เห็นเห็นกันเลย นี่เขาเรียกว่าการลอยตัวนะครับการลอยตัว
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
ท่าปลาดาวลอยนิ่งๆนะครับ ให้ส่วนใบหน้า พ้นนะครับ เดี๋ยว
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
เวลาที่ก่อนที่เราจะลอยตัวนะครับเราต้องหายหายใจเข้าไปในปอดก่อน เอาเอาพี่พี่หายใจเข้าไปก่อน หายใจเข้า หายใจเข้าให้สุด อ่า
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
แล้วค่อยๆหายใจออกนะครับ
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
ค่อยๆหายใจออกแล้วมันจะลอยอยู่อย่างเงี้ย
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
นะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อยู่อย่างเงี้ย
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ได้ทั้งปีทั้งวันเลยครับ เอาลอยไหมลอยไหมลอยไหมลอยตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หายใจเข้า อันดับแรกคือหายใจเข้าให้เต็มปอด
สดใส
นะครับเห็นไหมเห็นไหมดูดิ
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
เอาดูพี่เขาลอยเร็ว เร็ว
นำสายทานน้ำใจไหล
ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ๆนะครับ กู้ภัยจากนารายณ์นะครับ ที่ได้มาให้ความรู้ในวันนี้ ผมจะมาถามพี่ๆครับว่า รู้สึกยังไงกับการที่เราได้มาให้ความรู้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับผมที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับพวก การจมน้ำการปฐมพยาบาล กับเด็กครับผมให้ให้มีความรู้ครับ
ครับ ให้น้องเขารู้ว่าอันไหนควรไม่ควรนะครับในวัยนี้
ใช่ครับ
ครับก็ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ปกครองที่ได้พาน้องมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ สวัสดีครับ ผมขอสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกหน่อยครับ รู้สึกยังไงครับในวันนี้
ก็ดีก็ดีให้สิ่งความรู้ให้เด็กๆใช่
ครับ
ก็มีประสบการณ์จะได้รู้ว่ายังไงสมควรเล่นหรือไม่เล่น อ่าอย่างเงี้ย
แล้วก็ทำให้เราได้มาร่วมกิจกรรม
อย่าง กิจกรรมของ
กับน้องๆด้วย
น้องๆด้วยแล้วคุณครูด้วย
ครับแล้ว ก็ได้มาพบปะกับผู้ปกครองของ
ของ ผู้ปกครอง
หลายๆคนของน้องๆ
ของหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยอ่า ก็ดีอยู่ เด็ก
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ ครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลดอนมะเกลือนะครับ ผมจะถามความรู้สึกครับว่าอ่ะก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีครับ ผมก็ถามความรู้สึกครับว่ารู้สึกยังไงครับ กับการที่คุณครูได้พาน้องๆมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ค่ะก็รู้สึกดีค่ะที่ให้เด็กๆได้เปิดโอกาสได้ลง มาในพื้นที่จริงนะคะก็
ครับ
เด็กๆรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะที่ได้มาที่สวนน้ำนี้นะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะจาก พี่ๆทุกคนนะคะที่ให้ความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นการสาธิตหรือว่าการบรรยายนะคะ
ครับ
ก็เด็กๆได้รู้จักวิธีการป้องกันตัวนะคะในการเล่นน้ำนะคะการใช้อุปกรณ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อชูชีพการใช้ห่วงห่วงยางนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการที่ว่าเด็กๆลงน้ำเด็กๆจะต้องมองรอบข้างยังไงนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาเด็กๆเห็นคนจมน้ำเด็กๆจะต้องมีวิธีการอย่างไรค่ะ
ครับ ครับก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ออกัสออกัสมาทางนี้ครับออกัส
เรี่ยวแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
ออกัสไม่ไปไกลครับมาทางนี้
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
อ่ามาใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่ทางนี้ครับ
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับอบตดอนมะเกลือนะครับ และกู้ภัยจากนารายณ์นะครับ ที่ได้มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับ และขอน้อมนำพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากล่าวดังนี้ครับ ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุข แก้ไขสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทรงตั้งมั่นจะสืบสานให้คงสืบต่อไปครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน หรือจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่ เก้า หากท่านใดพบเจอปัญหาสามารถแจ้งเรามาได้ยังเพจ โรงเรียนจิตอาสา หรือจิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่ เก้า เราพร้อมเป็นสื่อกลางประสานงานให้ทุกท่านครับ และสำหรับวันนี้กับผมก็ขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสา